มีความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งใช่ไหม จะมีอาการที่ทุกคนหลาย ๆ คนจะเป็น ก็คือหึงหวง ไม่ไว้วางใจ ไม่ไว้ใจในความสัมพันธ์นี้ ไม่ไว้ใจในคู่ของตัวเอง บางคนก็จะพูดแบบว่า เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาจะรักเราไปถึงวันไหน ไม่แน่วันหนึ่งความรักอาจจะหมดอายุ แต่คุณมานั่งกังวลว่าความรักมันจะหมดอายุอะ แต่คุณรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วอะความรักหรือรักแท้ รักที่มั่นคง มันไม่มีวันหมดอายุนะคะ ความรักไม่มีวันหมดอายุ เวลาที่เรารักใครจากข้างในจริงๆอะเวลาที่เรารักใครจากจิตวิญญาณจริงๆอะมันจะไม่มีวันหมดอายุค่ะ แน่นอน เพราะว่าเราเจอมากับตัวแล้ว เรายอมรับว่าเรารักคนคนหนึ่ง เรารักเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข เรียกว่ารักไร้เงื่อนไขแล้วกันนะคะ โอเค so การที่เรามีความมั่นใจที่ปราศจากอีโก้นะ มันจะเป็นความมั่นใจที่ไปในทิศทางไปในเชิงบวกมากกว่า เวลาที่เรามั่นใจว่าเราอะเป็นคนที่มีคุณภาพจริงๆ เวลาที่เราเชื่อมั่นว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่า เวลาที่เราเชื่อมั่นว่าเรามีคุณภาพเป็นคนดีคนหนึ่ง คือทุกคนคะเราจะต้องตั้งอยู่ในพื้นฐานว่าอย่าเอาเรื่องงานเรื่องฐานะทางสังคมหรือรูปร่างหน้าตามาเป็นตัวการันตีว่าเราเป็นคนมีคุณ